อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ Camry 2.0G ปี 2020 ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ เบาะคู่หน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับ ทั้งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ พิเศษแบบเราๆเลยนะครับ เหลือ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะฮะ ผมจี๊ดนะฮะ จากตลาดรถยนต์มือสอง TK Good Car นะครับ เต็นท์ของเราก็อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ อยู่ในชมรมรถสวยกาญจนาด้วยนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่าถึง 200 คันเลยนะครับนะ วันนี้ มีรถมานำเสนอกับลูกค้า 1 คันนะฮะ ซึ่งเป็นรถ แบรนด์หลักเลยอันนี้นะครับ บอกก่อนเลย ท่านใดที่เป็นสาวกของ Toyota อยู่ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่ารถที่ผมนำมาเสนอรีวิววันนี้เป็นรถรุ่นไหน แล้วก็ราคาเบาๆให้ลูกค้าเลยนะครับ ชมกันเลยครับ มาเรามาชมกันเลยนะฮะสำหรับรถวันนี้ที่ผมนำมาเสนอรีวิวคันนี้นะครับ เป็นเจ้า TOYOTA Camry 2.0G ปี 2020 นะครับคันนี้นะ มาด้วย สีสวยๆเลยอันนี้เป็นสีขาวมุกนะบอกก่อนนะ เลขไมล์ 20,000 กว่าโลเท่านั้น รถบ้านรถมือเดียวเลยนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถสไตล์แบบซีดานรุ่นใหญ่นิดนึงนะฮะออกแบบสวยหรูแบบไฮโซนิดนึงระดับ ใช้แบบผู้บริหารใช้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ด้านหน้าเจ้า TOYOTA Camry 2.0G เขาออกแบบมาแบบไหนครับสำหรับรุ่นนี้นะ ผมว่าสวยงามมากเลยนะครับ ไฟหน้าเหมือนเดิมให้มาด้วยโปรเจคเตอร์นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พร้อมกับ daytime running light นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกด้านนี้ก็จะเป็นดวงเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหลอด LED เรียบร้อยแล้วนะฮะโฉมหน้าด้านหน้าเหมือนกันนะก็จะมีโลโก้เจ้า Toyota ใหญ่มองเห็นเด่นชัดนิดนึงนะครับ พร้อมกับสีดำเงาตัวนี้ตัดกับสีขาวสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็เป็นสีออกเทาๆนะฮะตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ระบายลมระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ มาดูด้านบนเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ประตูทั้ง 4 บานเลยตกแต่งมาด้วยโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับ รอบเลยรอบประตูเลยฝั่งมือเปิดเจ้า Toyota Camry ทั้ง 4 บานเลยก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะฮะตัวนี้นะส่วนตัวนี้กระจกมองข้างก็ให้มาด้วย สีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีเทาๆสวยงามนะฮะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นหลอด LED แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกันเลยนะเจ้า Toyota Camry 2.0G อันนี้บอกก่อนว่า ทั้ง 4 ล้อเลยระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับระบบเบรกก็เป็น ABS ทั้ง 4 ล้อเลยส่วนเจ้าล้อแม็กนี่ก็ให้มาด้วย 5 รู นะครับแล้วก็เป็นแบบอลลอยสีออกเงาๆนิดนึงนะออกสีเงินเงาๆนะสวยงามมากยางที่ให้มาก็เป็น Bridgestone นะครับเหมาะสำหรับบ้านเราเลยนะอันนี้นะเนี่ยร่องยางดอกยางยังแน่นๆอยู่ปี 2020 เลยนะครับ ที่ให้มา 20565 R16 เป็นขอบ 16 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยฮะเจ้า Toyota Camry 2.0G นะฮะ ก็ตามสไตล์เจ้า Toyota นะครับค่าย Toyota เขาก็ไฟท้ายเขาก็ให้มาด้วย ดวงใหญ่ๆสีแดงๆนะตัวนี้นะก็จะมองเห็นเด่นชัดนิดนึงนะครับในยามค่ำคืนนะฮะ ส่วนกระจกด้านบนนี่ก็จะมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยพร้อมติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านนี้ด้วยนะครับ โลโก้เจ้า Toyota ตรงฝาท้ายก็ใหญ่โตเห็นชัดนะแล้วก็มี ติดว่าเจ้า Camry ตอนนี้ก็บ่งบอกเลยนะ 2.0G นะครับแล้วก็ตามมาด้วยกล้องมองหลังด้วยนะฮะตัวนี้จะมีกล้องมองหลังพร้อม Marking Sensor อยู่ประมาณ 4 จุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นสปอยเลอร์หลังเล็กๆนิดนึงนะฮะเป็นสีออกเทาๆตัดกับสีขาวแล้วก็มีไฟทับทิมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยเจ้า Toyota Camry บอกก่อนนิดนึงว่าเจ้าฝาท้ายตัวนี้ก็จะแบบปิดเปิดแบบอัตโนมัติจะกดด้วยรีโมทก็ได้นะฮะหรือว่าด้านในก็ได้หรือว่ากดที่ฝากระโปรงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดที่รีโมทเลยนะครับอันนี้นะเป็นไฟฟ้านะฮะ เปิดมาแล้วนะครับฝาท้ายเดี๋ยวให้ตากล้องเขาซูมชัดๆเลยนะฮะลูกค้าจะได้สบายใจว่ารถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนมานะครับฝาท้ายก็ตะเข็บตรงแนวสวยงามนะฮะผิวแห้งๆบางๆนี่สวยงามด้านในนะครับสวยงามเลยเดี๋ยวขอแลบนิดนึงตรงนี้จะมีหัวน็อตหัวน็อตให้เห็นนิดนึง บกบังหัวน็อตนิดนึงนะนี่สวยงามไม่มีการแกะมีการเปลี่ยนนะฮะตะเข็บตรงแนวสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีพลาสติกบางบดบางนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะตรงนี้ร่องสวยงามเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยตัวนี้ก็มียางกันกระแทกตรงนี้ด้วยนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ ผมยังสวยงามนะครับมาพร้อมล้อแม็กอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบมาว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกขอบล้อนะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นี่ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กก็จะเป็น ยางอะไรก็จะเป็นล้อแม็กไปด้วยนะฮะอันนี้สวยงามเลยนะครับยางแทบจะไม่ลงพื้นเลยนะแล้วก็ตะเข็บยาแนวสวยงามเลยครับผมเนี่ยซีลตะเข็บสวยงามผิวแห้งๆบางๆเดิมๆไม่มีการโป๊ไม่มีการทำสีแล้วก็ไม่เคยติดตั้งระบบก๊าซหรือแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะฮะเจ้าประตูทั้ง4บานเลยนะครับเปิดมาแล้วนะฮะ รอยเมคอาร์ตสวยงามเลยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการซีลใหม่นะ ทั้งบานหลังทั้งบานหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับล้อพร้อมกับ หัวน็อตประตูท่านสังเกตเลยนะไม่มีการแกะไม่มีการซีลใหม่พร้อมเขตของรถคันนี้เดิมสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าขุมพลังกับเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2020 คันนี้นะครับว่าขุมพลัง จะให้มาแรงม้าเท่าไหร่นะครับมาเราเปิดมาแล้วโอ้วันนี้โอเคเลยไม่ต้องใช้ตัวยันนะก็จะมีโช้คเชิร์กให้เรียบร้อยเลยโช้คยังแน่นๆปึ๊กๆเลยนะเดิมๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเลยฝากระโปรงด้านหน้าก็เดิมๆนะตะเข็บสวยงามน็อตเดิมๆนะฮะซอกซับในเดิมๆนะรอย marking ครบเรียบร้อยเลยนะฮะรอยเมคอาร์ตอยู่ครบ เมคอาร์ตเบ้าโช้คครบนะสวยงามคานหน้าอาจจะมีพลาสติกคลุมนิดนึงเนาะอาจจะไม่ให้เราแหวกนิดนึงเราแหวกหน่อยก็ได้ครับแหวกดูนิดนึงก็ได้นะสวยงามดูได้เลยสวยงามนะตะเข็บนะเดิมเลยทุกอย่างเลยรูกลมคมชัดนะครับอ่ะคานฝั่งด้านนี้นะครับ ก็สวยงามนะฮะรูกลมคมชัดเรียบร้อยเลยนะครับ ฝากระโปรงหัวน็อตก็ไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนนะซอกซับในเดิมๆเลยนะครับตัวภาษาอังกฤษก็ยังอยู่ครบเบ้าโช้คก็เดิมๆมีรอย QC อยู่ครบนะตะเข็บฝากระโปรงด้านข้างก็สวยงามถึงด้านบนเลยนะครับ ถึงด้านบนเลยไม่มีการแกะไม่มีการซีลใหม่เลยนะเดิมๆเลยนะครับมีสติ๊กเกอร์ติดเรียบร้อยกันความร้อนเดิมๆนะครับบอกก่อนรุ่นนี้เป็นรุ่น VVTi W นะเจ้า Toyota เป็นเครื่อง 2.0 นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบไฮบริดผมว่านะก็มาเล่นรุ่นนี้ได้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรเลยนะครับคันนี้ประหยัดมากแรงม้าที่ให้มาก็อยู่ที่ 167 แรงม้าเลยนะครับ เป็นรถที่ออกแบบมาผมว่าสวยงามมากเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ เจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 20 เลยตัวนี้แบบเดิมนะรถใหม่ๆก็จะเป็นแบบ Push Start เลยนะครับผมขออนุญาต Start นิดนึงเปิดแอร์หน่อย อากาศข้างหน้าร้อนนิดนึงนะครับเปิดแอร์แล้วมาเรามาคุยเรื่องแอร์กันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแบบออโต้มีปรับ อุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้เลยนะครับ หน้าจอก็แบบเป็นแบบสัมผัสนะฮะ สามารถเล่นรับสายวางสายได้เล่น AUX HUB ได้นะครับ ส่วนเจ้าพวงมาลัยตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นแบบ 3 ก้านแบบสปอร์ตสวยงามมากนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction เลยนะฮะตัวนี้นะเป็นโหมดปรับเสียงนะครับ รับโทรศัพท์วางสายนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาก็จะมี cruise control ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีแป้น paddle shift นะตัวนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้าก็แบบนุ่มๆนะ ออกแบบสวยงามมากเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตรงนี้คล้ายๆลายไม้เลยสวยงามมากเลยนะ มีสีเงินด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแท้นะ เก๊ะด้านข้างก็จะกว้างขวางใส่ สัมภาระได้เยอะนิดนึงนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยเลย ส่วนตัวนี้บอกก่อนว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ wireless นะฮะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ตรงคือโทรศัพท์ไร้สายได้ตัวนี้ท่านชาร์จวางชาร์จได้เลยนะฮะ แล้วก็ท่านชาร์จเสร็จแล้วท่านก็เลื่อนเก็บได้ปกตินี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บสัมภาระได้เลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะมีโหมดทุกอย่างเบาะก็บอกก่อนว่าเบาะคู่หน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับ ทั้งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มีฝั่งคนขับก็จะมี memory ปรับเบาะ 2 จุดเลยนะฮะอันนี้บอกก่อนนะครับ แล้วก็กระจก ฝั่งด้านนี้เป็นระบบออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะ อันนี้ออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ4 บานเลยนะครับ กระจกก็เป็น central lock สามารถปรับแต่งได้อะไรได้นะครับ ไฟที่ให้มาด้านบน ผนังด้านนี้ก็จะเป็นแบบหลอด LED 2 หลอดนะฮะ ด้านนี้ก็จะเก็บแว่น กันแดดแว่นสายตาได้ ตรงนี้เป็นที่บังแดดนะครับ ยังไม่แกะเลยเนาะ ยังใหม่ๆเลยเจ้าของรักษาดีมากเลยคันนี้ สวยมากเลยจะมีกระจกด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะมีไฟให้ด้วยนะครับ ทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งคนนั่งนะครับ นี่มีครบเลยนะครับ ผ้าหลังคายังสวยๆ ทั้งใสสะอาดสะอ้านพรมยังกิ๊บเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะกลางก็สัมภาระได้เยอะนะอ๋อรุ่นนี้เขาทำมากว้างมากเลย ใหญ่มากเลยนะครับ หนังก็จะเป็นหนังแท้นี่อย่างนี้นะจากโรงงานเลยอันนี้ผมมาก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ มาก็ฟอกๆทำความสะอาดนิดนึง เจ้าของก็บอกว่าข้างหลังนี่ไม่ได้นั่งเลย เขาว่านั่งขับคนเดียวเลยนะ ก็ดูจะโอเคยังใหม่อยู่เลยนะครับ ส่วนเลขไมล์ปัจจุบันผมบอกก่อน รถมือเดียวเป็นรถบ้านนะอันนี้เรารับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถมือเดียวเจ้าของซื้อเงินสดเลยผมบอกก่อนนะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับนะราคานี่เบาๆเลยเดี๋ยวผมแจ้งตอนหลังให้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยครับ ตัวนี้ก็แผงคงแผงข้าง ตัวนี้ก็จะมีม่านข้างให้ด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับม่านข้างแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ม่านไฟฟ้าด้วยนะเป็นม่านปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีด้านหลังก็จะมีปุ่ม car seat ให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนี่แอร์หลังให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวนี้เล่นUSB ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไฟด้านหลังก็จะเป็นแบบ LED 2 หลอดเลยนะสวยงามมากเลยเนี่ยผม ส่วนสูงประมาณ180นะครับผมสูงประมาณ110นั่งสบายเลยนะผมว่านะไม่อึดอัดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะฮะเจ้ารุ่นนี้ผมบอกก่อนว่ารุ่นนี้ตอนออกป้ายแดงราคาอยู่ที่ 1,455,000 บาทนะครับวันนี้ผมลดราคาพิเศษให้ลูกค้าเลย พิเศษแบบเล้าๆเลยนะครับเหลือ 1,149,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะปี 2020 เป็นเครื่อง 2.0G โมเดลปี2ผลิตปี 2020 เลยนะก็คือคศ20 นั่นเองนะครับลูกค้าเครดิตดีรายได้ชัดเจนนะครับอันนี้บอกก่อนว่าฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์เลยนะครับสามารถกู้ได้เต็มเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นให้ลูกค้าพิเศษ 2.49 เลยนะครับ พิเศษให้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูรีวิวนี้อยู่ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพ ถ้าท่านมีโอกาสจะแวะเข้ามาชมที่เต็นท์เราก็ได้นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรุ่นนี้อยู่ติดต่อ ฝ่ายขายเราได้นะฮะส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะครับ เมื่อเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วเราจะนำรถคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับท่านไม่ต้องลงมาเองเลยนะฮะ อย่าลืมนะฮะ รถคันนี้ราคาไม่แพงนะฮะ 2.0G Camry ปี 2020 รถบ้านรถมือเดียวไมล์แท้เลขไมล์ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับหาไม่ได้นะครับถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 400,000 เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสชมคลิปต่อๆไปแล้วก็ราคาเบาๆให้ลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ผมจีนนะฮะต้องขอลาคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ